สวัสดีทุกคนสบายดีเอฟซี FC, มดทุกคนเนาะตอนนี้คอยคามาอยู่ที่บ้านทานีหัางเน,นาะแขวงสวรรค์เขตนครไกรซ้อนพมิฮานเดินทางมาจากปากเซกได้มืาแล้วเนาะกับกาวก็ซูป,ปี 2000, อสองพันสองสกับสบายดีปีใหม่ทุกคนเด้อสบายดีปีใหม่ตอนนี้กัอยู่บ้านทานีหัางพี่นอ้องอันนี้คือทั้งหลังเป็นธานีหัางทางร้งาง,งเป็นทานีหัางพอดีว่ามีโอกาสมาขี่รถดินเนาะเป็นส่วนวันพัก ก็เรยสะีดมาถ่ายภาพมุมสูงให้พี่่น้องในเบิง้งบันท่านิ่ห่างนครไกรสอนแขวงสวรรค์เขตพี่นอ้องไปนังจากทีไปซื้อแ้วก็ในไตถูกแล้วน้องเก่งนะภาษีภาพทุกคนยังไปเบิ้องอาอาจจะเป็นซิมเนาะหรือว่าห้อแจกอยู่เบื้องหลังเนาะ อย่างอ,อกกับโมมีม่ยังหลายพี่น้องอันนี้เป็นกะเชปอบุกเงาเขียวสวยงามดีพี่น้เนาะกระออมๆนี่กะฉีเป็นกลมมาเรียนกะฉิมีผ้าหลายองค์เนาะผู้ดีขาอดรอรถอยู่เบื้องนี้น้อเดี๋ยวกะสีออกผู้ดีด้วยนะพี่น้องเลยอันนี้เป็นก,ะ,ก,นกะสีขา,ายมักเบ้ง ขายหมักเบ่งขายข่าร้ามหุกแค่น้นนอยบึงนัดชิมีขายพักเนาะไปเดี๋ยวสิพาทุกคนยางม,าาม,ม,มีกระสีมีเนื้อคามมีข่าร้ามมีหมักเบ่งเนาะไปที่มากอะสื้ออยู่นี่ก็ได้เนาะหรือว่าซื้ออยู่หนาทางก็ได้แต่ว่าสิพาทุกคนยางหล่อเบิง่งวัดเพิ่น สือกันว่าหลายคนที่มาเด็กะคงจะมีหน่อยคนเนาะที่ว่าหางยางหล่อวัดเนาะส่วนใหญ่ก็คงจะหอดแต่เดินธาดห่างอะไรก็จะเป็นกุติขูบา่าทุกคนมาเบ่งหอแจเป็นหอแจเก่าอยูด่ดีทั้งข้านี่ก็จะมุ่งรวยพูดเนว่าเป็นใหม่ไหม่เคาะว่าดินเคาะนี่นะที่ขึ้นไรด้วยบอกพี่นนอะ โูว่าเพิ่นยังใส่ไรด้วยพอหัวแจกตัวนี้แต่ว่าเคยถาม,มทูทีเป็นคนทาน,นีห้างเลยเพิ่นก็บ,บอกว่าบบไรใส่แล้วเนาะว่ามันจะมีหัวแจกอีกคนห,หนึ่งอยู่บนนั้นเนาะเพิ่นก็บ,บอกว่าบบไ้ใส่แล้วไอ้ที่พาทุกคนยางขามาเบิง่งไก่ไก่นะแต่ข่อยกับโบมีข้อมูลที่ละเอียดยังเถื่อนนะว่าสั่งมาแต่ปีใดปีไดแล้วแต่ว่าหูบส่งโดดเด่นพี่นอ้องสวยงาม ั้งหอแจกทั้งกุฏิพี่น้องนี่เป็นกุฏิพี่น้องกุฏิมันมีห้องน้ำให้เขาอากีกไผ่ทีมาทาดกะมาเบืองล้างนะสำหรับไผ่ทีโบฮูว่าห้องน้ำอยู่บนใดสังเกตเบืองนั่งข้าจะเป็นนั่งข้าใหม่ไม้เคาะเคาะเคาะมุดมาเพิ่นเน,นินยังเนาะเป็นไม้เสาที่ไง อันนี้ก็จะเป็นกุฏิกุฏิแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นโอ้ oh, ยังใสหรือเปลอมีของอีกพี่น้อง oh. อันนี้เป็นกองพี่น้องเป็นกองอ๋อ oh, เป็นกองขาดปะเด้ๆนี่เป็นกองเนาะเป็นกระคอง จะยังใส่อยู่เนาะเบื้องจากใหม่ยังเดือมอยู่เออเป็นกค็คงจะใส่อยู่แต่ว,ว่าตัวนี้เป็นเนืยังพี่น้องเป็นเนืยังพี่น้องเป็นใส่ตีเข้ากันนี่แหละอ๋อมันเป็นโบประมาณนี้ประมาณนี้ความหนาอันนี้เป็นกุฏิเพิ่นเครงกุฏิเพิ่นก็สิมีอ่า เป็นนี้ชังม้อนชายหนักเป็นนะนะเออเป็นหมอนหนักอันนี้เป็นห่อแจกไหนจะเป็นห่อแจกเก่าอันนหนพี่น้องเลยห่อแจกเก่าอันนี้ก็จะเป็นมานเนื่อนพระสะสนเนาะเป็นมานเนื่อนพระสะสนสามันถานอีอกข้างข้เขาเองเขาเองก็บุกเคยรอ,อยเยอะเต่อพี่น้องเลยเป็นห่อแจกเก่า เป็นเดินประถาดย่างนะมาทาง,งนั้นก็ได้เขามาทางไร้ก็ได้พี่น้องเบื้องหลังเพื่อกระชิม,มีน้องมีงวน้ำอยู่ในวัดนี่น่าพี่ห้ังเนาะ สบายพี่เนาะปล่อยงวเขามากินเนี่ยสบาย ไปอยากสัมผัสบรรยากาศบรรยากาศสมาลมาไหลนะพี่น้องฐานีห้าง,งแขวงสวรนณเขตเนาะสำหรับใครที่มาฐานีห้างแล้วใครจะลืมยางเขามาอับส้มหมอแจกเก่าเนาะของวัดฐานีห้างบ้านฐานีห้าง,งแขวงสวันนเขตนี่ยละจะลืมเขามาเบิ่งขอว่านหน่อยคนทีจะเห็นนี่ส่วนใหญ่มากกับสีมะฮอดแต่ฐานีห้างไปไต่ถูกไต่เทียนก็คงจะเบิดแต่ถอนนะเนาะ แต่วราบางเจนชาวก็พาทุกคนมาเบ่งแต่ก่อนข่อยมากขังท้มยิดขอออ่อยเบืองเอิญเนีมาดินเนาะข่อยมาเห็นโอ้สะดุดแต่เป็นอย่างที่ขอ่อยบุกเคยจะเห็นเนาะ,ะโดยเฉพาะแถวเขตมันมนองมันหน้าใกล้ๆที่ขอ่อยเคยไปก็บุกค่อยเห็นหน่พี่น้องเลยห่อแจ๊ดที่ว่าเป็นไหม่ที่ว่าเป็นไหม่เมสาบักใหญ่นั่งเดียวแบบนี้ก็หายากเนาะายากนี้ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนเนาะไปที่เคามอาบส้มกัติดตามกันเ,นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะไปเนาะฝากรถญี่ปุ่นหน่อยพี่น้องเลยไปขี่รถจ้างมากกับสมนนะัติฝากไลยนะสองพันคลิฝากไลยรถใหญ่กันนะไหน,หนจะเก็บขึ้นกันบ่เข้ากับบุคคลขี่รถใหญ่มาจากเต๋อขึ้กันไปเท่าน,นี้แหละพี่น้องเลย